กราบสวัสดีพี่น้องป้องไปสุขุสุขคนนะคะวันนี้ยายกรจะพาเพื่อนๆเดินทางไปชมสวนดอกไม้ จะเจอผักป่าหรือเปล่าจะไปเจออะไรบ้างไปลุ้นกับยายกรเลยค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆ ไปลุ้นไปชมกันนะคะ ไปจ้า อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย สวยงามทีเดียวเชียวค่ะ ชมดอกไม้ค่ะ ที่มีเกสรเยอะที่สุดนะคะ เป็นช่วงฤดูที่มันบานก่อนเพื่อนนะคะ น้องผึ้งก็จะมาเก็บเอาเกสรดอกไม้จากต้นนี้นะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ ถ้าเขาบานแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่บางที่ไม่มีคือผึ้งเอาไปหมดแล้วนะคะ อันนี้ที่กำลังจะบานที่กำลังแตกตุ่มขึ้นมาก็จะเป็นประมาณนี้ มันก็สวยงามนะคะ สวยงามของเขา นี่ค่ะ ดูไป มองไปจะเห็นอ่อนๆ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เกสร น้ำหวานเยอะที่สุดน้องผึ้งชอบจังเกิดดอกอันนี้ อ่ะไปแล้วจ้า เพื่อนๆชมดอกไม้ต้นนี้ค่ะ ข้างบ้านนี่สวยอย่าบอกใครเลยเพื่อนๆดูสิ สวยเนาะ โอ้โหถ้ามันกินได้มันคงไม่เหลือนะนี่ อีกกรนี่แหละคนหนึ่งจะเก็บไปกิน อืมสวยเชียว สวยจริงๆค่ะเอามาให้ชมด้วยนะเพื่อนๆนะ ดูใกล้ๆค่ะ สุดยอดมากค่ะ เอาดอกหญ้าไหมเพื่อนๆชมอีกแล้วค่ะ มุมนี้ก็มุมนี้สิ สวยไม่แพ้ใครเลยเนาะโอ้ สีม่วงงามพี่น้อง สีม่วงอมขาวนะคะอุ้ยเป็นได้นี่ไหม สวยมากเต็มไปหมดเลยค่ะ อุ้ยนะคะ แถวนี้เต็มไปด้วยดอกไม้ค่ะ ไปแล้ว อ๋อมุมนี้ก็ไม่ยอมแพ้สิ เธอม่วงได้ฉันก็ม่วงได้ แต่ของฉันมันม่วงจิ๋วกว่านี่สิ สวยกว่าเลยไหมล่ะ ว้าว ม่วงจิ๋วค่ะ ม่วงจิ๋วสวยมาก มันสวยจริงๆนะเพื่อนๆ โอ้โห นี่ถ้ามันกินได้นะ เนี่ย สวยมากเลยค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยดอกไม้ทำไมมันสวยจัง ไปแล้วจ้า มุมนี้ก็สวยอีกแบบค่ะ ดอกหญ้ามุมนี้ก็สวย โอ้ สวยมากเพื่อนๆ นี่ อ่ะ เอามาให้ชมนิดหน่อยจ้า เอาวิวดอกไม้สวยๆมาฝากจ้า เพื่อนๆทุกคน ดูสิคะ เหลืองก็เหลืองสิ นี่ค่ะ สวยงามมากจ้า แล้วฝั่งโน้นก็จะเป็นน้องสีขาว พี่น้องเวลาเข้ามาออกดอกพร้อมกันนี้เขาสวยมากเลยนะคะ ว้าว ร้อน วันนี้รู้สึกอากาศดีวะ ว่าไงว่าไงมุมนี้ให้เป็นนางเอกเลย สวยมากค่ะเพื่อนๆ นี่ชมดอกไม้สวยๆค่ะ ว้าวไปแล้ว ชมดอกหญ้าป่านี้ค่ะ สวยงามได้ใจนี่เลยนี่เลย โอ้ยสวยนะคะ สวยงามได้ใจจริงๆค่ะเพื่อนๆอุ้ยงามๆพี่น้องดอกไม้งามเนาะค่ะ ไปแล้วไปแล้วมามาให้ชมนิดหน่อย กระเทียมป่าค่ะเพื่อนๆอีกก่อนเอากระเทียมป่าป่านนี้ไหมเพื่อนๆชมอีกแล้วค่ะ หลายแห้งพี่น้องนี่ค่ะ เต็มเลยนะคะ เต็มอยู่พี่น้องกระเทียมป่าอุ้ยค่ะ นี่ค่ะ เต็มเลยค่ะเต็มเลย นี่ สุดยอดเลยนะคะ น้องพักออกดอกกำลัง กำลังพ่อเก็บเลยจ้ะนี่ นี่ นี่ก่อนจะถอนเอาหมดทั้งต้นเลยนะคะนี่ นี่ค่ะ พี่น้องนี่อร่อยมากเลยค่ะนี่ อย่างนี้ต้องเก็บค่ะ นี่ แล้วก็ ตัวนี้ก็อร่อยค่ะนี่ นี่ค่ะ อ่ะ วางไว้ตรงนี้ก่อน นี่นี่ค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ เก็บผักไปกินกับขนมจีนค่ะ เนี่ยกอนี้เอาทั้งกอเลยนะนี่เอาหมดเลยค่ะนี่ นี่เลย นี่เลยค่ะ นี่ เดี๋ยววันนี้กินขนมจีน กับผักกอสวยๆอ่ะไปค่ะ มังต้นกระเทียมเด้อค่ะ กระเทียมชนิดนี้เอาไปคั่นส้มผักนะพี่น้องนะ แซ่บค่ะเนี่ย เยอะมากค่ะตรงนี้ ตรงนี้เยอะมากค่ะข้างทางนี่ ค่ะ โอ้พี่น้อง แบบนี้เอาไปคั่นส้มผักค่ะ โอ้ร้อยเขาออกดอกที่สวยก็น่าจะเนาะไปค่ะ